ค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้เรื่องสระอาในหน่วยที่สองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ สระอานะคะ อ่า ในหนังสือหน้าสิบสี่นะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องบ้านยายกับตาแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่ง ฉันไปอยู่กับใครเมื่อเวลาปิดภาคเรียน อ่ะ ฉันไปอยู่กับใครเมื่อเวลาปิดภาคเรียนนะคะ อ่า ไปอยู่กับใครคะ จากนิทานบ้านตากับยาย อ่า ดูภาพนะคะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ไปอยู่กับตายายนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ต่อไป บ้านของยายตาตั้งอยู่ที่ไหน เออ บ้านของยายตาตั้งอยู่ที่ไหนคะ จากนิทานที่เราฟัง บนเกาะ ทุ่งนา หรือในเมืองคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ในทุ่งนานะคะ อ่า ต่อไปฉันช่วยตายายทำอะไร ฉันช่วยตายายทำอะไร อ่า อันแรกเห็นไหมคะ เลี้ยงไก่ อันที่สองทำอะไรคะ เก็บผลไม้ หรืออันที่สาม เลี้ยงสุนัขสองตัว ใช่ไหมคะ อ่า นะคะ ทำอะไรคะเด็กๆ อ่า เลี้ยงไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสี่เมื่ออยู่บ้านยายตาฉันรู้สึกอย่างไร รู้สึกยังไงคะ ดีใจ เฉยๆ หรือว่าร้องไห้คะ รู้สึกยังไง อ่า ดีใจนะคะ เมื่อได้มาอยู่บ้านตากับยายนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ หน้าต่อไป ครูขอลบนิดนึงนะคะ หน้าต่อไปนะคะหน้าที่สิบหก เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมสระอาแล้วฝึกอ่านนะคะ อ่า ให้นักเรียนเติมสระอาแล้วฝึกอ่านนะคะ คำแรก ตออา ตา ตา นะคะ คุณตา ต่อไปค่ะ ปลออา ปา นะคะ ปา ต่อไปค่ะ งออา งา นะคะ อ่าต่อไปค่ะ หออาผาผาไม่โทผ้านะคะต่อไป รูปนี้นะคะวออาวอวาววาวไม่เอกว่าวนะคะ อ่านะคะส่วนแบบฝึกนะคะข้อที่สามคัดคำตามเส้นประอันนี้ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะคุณครูจะไม่สอนในตรงนี้นะคะอ่ามาดูหน้าต่อไปนะคะ อ่าหน้าสิบห้าคุณครูก็รบกวนนะคะนักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ ในการฝึกอ่านนะคะผู้ปกครองอาจจะช่วยน้องนะคะในการฝึกอ่านสะกดคำนะคะเพราะว่าบางคำอาจจะ ยากนิดนึงเพราะว่าจะมีเรื่องนะคะตัวสะกดเข้ามาด้วยนะคะก็จะยากขึ้นนิดนึงรบกวนผู้ปกครองนะคะพาน้องอ่านนะคะ หน้าต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โทนะคะให้มีความหมายนะคะอ้าวคำแรกปออาปาปาไม้เอก ป่า อันที่สองฟออาฟาฟาไม้โท ฝานะคะอันที่ห้าอ่านะคะนกมีกี่ตัวคะลองนับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะหออาหาหาไม้โท ห้านะคะ ต่อไปนะคะนออา นาขออาวอขาวขาวไม้โท ข้าวนะคะนาข้าวนะคะบริเวณนี้จะเป็นนาข้าวนะต่อไปรูปอะไรคะเด็กๆรูป บ้านนะคะอาสะกดค่ะ บออานอบานบานไม้โท บ้านนะคะอ่าต่อไปค่ะ อ่า นออาหอนออาหนาหนาไม้โท หน้าตออางอตางตางไม้เอกต่างหน้าต่างนะคะบ้านหลังนี้มีหน้าต่างใช่ไหมคะ อ้าวต่อไปนะคะสัตว์เลี้ยงตัวนี้คืออะไรคะ คิดว่าเป็นอะไรคะมีมอม้ากับสระอาอ่าเดี๋ยวลองสะกดดูนะคะ แล้วก็ลองผันมออามามาไม้โท ม้านะคะเติมวรรณยุกต์โทนะคะต่อไปชออางอช้างช้างไม้ อขอโทษค่ะคุณครูขอข้ามมาคำนี้ก่อนนะคะ หอยออาหยาหยาไม่โท ยานะคะอ่าต่อไปคำสุดท้ายชออางอช้างช้างไม้โท ช้างนะคะช้างอ่าต่อไปข้อห้านะคะเขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องแล้วบอกความหมายนะคะ เออคำนี้นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ อ่าหออาดอหาเห็นไหมคะมีรูปหอหอหีบนะคะหีบสระอาแล้วก็ดอเด็กหออาดอหาต่อไป อ่าเสือสออานอสารมีเสือแล้วก็มีหนูใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะ กออางอกลางกลางไม้โทกลางนะคะต่อไปรูปจานแล้วก็หมาเอ๊ะเป็นคำว่าอะไรนะ ซออามอ จานนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะมีรูปยักษ์แล้วก็วอแหวนนะคะกับสระอาเอ๊ะเป็นคำว่าอะไรนะคะ ยออาวอยาวนั่นเองนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่านะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะ อ่าหน้าต่อไปก็บอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสระอานะคะ จากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะคำแรกค่ะ คำว่าอะไรคะเด็กๆตออา ตานั่นเองนะคะอ่าต่อไปคำนี้ค่ะลูกศรชี้ตรงอะไรคะ ขออา ขา แล้วก็ดออาวอดาวนั่นเองค่ะต่อไปคำนี้ค่ะรูปอะไรคะ พออานอพานแล้วก็คอวออายอควายนะคะ อ่าไม่ยากใช่ไหมคะต่อไปค่ะ ข้อเจ็ดเขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนคำสระอาตามที่กำหนดนะคะอ่าอันแรกเขาบอกว่า ชื่อสิ่งมีชีวิตสองชื่อแล้วก็ชื่อสิ่งไม่มีชีวิตสองชื่อนะคะคุณครูจะยกตัวอย่าง สิ่งมีชีวิตก็เช่น อา นะคะ อา ก็คือน้องของคุณพ่อเรานะคะแล้วก็ปรอาปานะคะปา อ่าต่อไป กออา กานะคะกาในที่นี้ก็คือ กาต้มน้ำร้อนนะคะเด็กๆรู้จักไหมคะ อ่านะคะต่อไปนะคะฝออาฝานะคะ ฝาหรือฝาชีนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต เด็กๆลองคิดคำมานะคะอย่างละสองชื่อนะคะอาจจะไม่ซ้ำกับคุณครูนะคะอันนี้คุณครูแค่ยกตัวอย่างนะคะ อ่าสรุปนะคะสรุปความเข้าใจนะคะการฝึกอ่านและการเขียนคำที่ประสมด้วยสระอานะคะ เด็กๆเข้าใจว่ายังไงคะสระอานะคะ อ่าสระอาเป็นสระเสียงอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะสระอาเป็นสระเสียงยาวแล้วเขียนไว้ตรงไหนคะ อ่าถูกต้องเก่งมากค่ะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนั่นเองอย่าลืมนะคะ สระอาเป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะวันนี้เด็กๆก็ได้ความรู้นะคะแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดเรื่องสระอานะคะ อ่ากันไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ